คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนรวย ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุน แต่คือกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เขียนว่าวันนี้ต้องทำอะไร ใช่ค่ะ To-do list หรือสิ่งที่หลายคนมองข้ามกลับกลายเป็นเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตของคนสำเร็จทั่วโลก วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณไปย้อนดูเรื่องราวของ Jack Ma เจ้าของอาลีบาบาที่เริ่มต้นจากครูสอนภาษาอังกฤษ ไม่มีเงิน ไม่มีเทคโนโลยี แต่มี To-do List ที่ชัดเจนทุกวัน และนั่นเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขา แล้ววันนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณด้วยค่ะ ทำไมคนรวยต้องมี To-do List To-do List ค่ะไม่ใช่แค่การจดงาน แต่เป็นแผนที่ของความสำเร็จ เพราะสมองของเรามีข้อจำกัดด้านความจำระยะสั้น พยายามจำทุกอย่างทำให้คุณเหนื่อยล้า และเสียพลังงานกับเรื่องไม่สำคัญ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกอย่าง Elon Musk บิล เกตส์ หรือแม้แต่ Jack Ma ทุกคนต่างมีระบบของตัวเองในการวางแผนวัน Jack Ma เคยให้สัมภาษณ์ว่าทุกคืนก่อนนอนผมจะเขียนสามอย่างที่ผมต้องทำในวันพรุ่งนี้ แล้วเช้าผมก็แค่ลงมือทำ เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายที่ชัดทำให้สมองไม่หลงทาง หลายคนเข้าใจว่าคนรวยมีผู้ช่วย มีระบบ มีเวลามากกว่าเรา แล้วจะจดลิสต์ทำไม แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จมักเริ่มต้นจากการจัดระเบียบชีวิตของตัวเองก่อนที่จะมีคนอื่นมาช่วยค่ะ และการเขียน To-do List คือเครื่องมือที่เรียบง่ายแล้วก็ทรงพลังที่สุด ลองนึกถึงภาพชีวิตของ Jack Ma ในช่วงแรกนะคะ เขาไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่ต้น แต่เป็นเพียงครูสอนภาษาอังกฤษในห้องเล็กๆ ในหางโจวประเทศจีน ทุกเช้าค่ะ แจ็คจะลุกขึ้นมาพร้อมกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนว่า ฝึกภาษาอังกฤษ สามสิบ นาที อ่านบทความจากต่างประเทศหนึ่งชิ้น พูดคุยกับนักท่องเที่ยวหนึ่งคน แม้จะดูเป็นสิ่งเล็กๆค่ะ แต่นี่คือกลยุทธ์ลับที่เขาใช้เพื่อพัฒนาตัวเองให้พร้อมกับโลกที่ใหญ่กว่า ในเวลานั้นเขายังไม่รู้จักคำว่า อีคอมเมิร์ซ ไม่รู้จักเทคโนโลยี เขารู้ว่าถ้าเขาทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ทุกวัน ชีวิตเขาจะไม่อยู่ที่เดิมแน่นอน สิ่งสำคัญของ To-do List ไม่ใช่แค่ทำอะไรค่ะ แต่มันคือคุณกำลังตั้งใจเลือกชีวิตที่คุณจะใช้เวลาไปกับมัน คนรวยจึงไม่เริ่มวันด้วยคำถามว่าจะทำอะไรดี แต่เริ่มด้วยฉันต้องทำอะไรให้ใกล้เป้าหมายมากขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่แม้ในวันที่วุ่นวาย คนอย่าง Jack Ma ก็ยังกลับมาที่แผ่นกระดาษเล็กๆของเขาเสมอ เพราะมันไม่ใช่แค่รายการสิ่งที่ต้องทำ แต่มันคือพิมพ์เขียวของชีวิตในแบบที่เขาออกแบบเอง เมื่อคุณทำบางอย่างเสร็จแล้วขีดฆ่าออกจากลิสต์ สมองจะหลั่งโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ทำให้คุณรู้สึกสำเร็จ รู้สึกดี และพร้อมลุยงานต่อ มนุษย์เราค่ะมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆมากกว่าที่คิด คุณเคยรู้สึกดีไหม แค่ได้ขีดเส้นทับบนรายการ To Do ว่าทำเสร็จแล้ว ความรู้สึกนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นปฏิกิริยาทางเคมีของสมอง เมื่อเราทำสิ่งใดสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก เช่น ล้างจาน เก็บเตียง หรือส่งอีเมล สมองจะหลั่งโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข และแรงจูงใจ การได้เห็นลิสต์ที่ถูกติ๊กออก จึงไม่ใช่แค่ภาพสวยงามค่ะ แต่มันเป็นการปลุกสมองให้รู้ว่า เรากำลังก้าวหน้า เราทำได้ เราควบคุมชีวิตตัวเองได้ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนสำเร็จถึงติดการทำ To-do List พวกเขาไม่ได้มองลิสต์ว่าเป็นภาระ แต่มองว่าเป็นกลไกในการสร้างโมเมนตัมทางจิตใจ ลองคิดดูว่าในวันหนึ่ง เราอาจเจอทั้งเรื่องวุ่นวาย งานเร่ง หรือความเหนื่อยล้า แต่ถ้ามีเพียง หนึ่งถึงสอง อย่างในลิสต์ที่เราทำสำเร็จได้ เช่น เขียนรายงานไปหนึ่งหน้า โทรกลับหาลูกค้า อ่านหนังสือสิบหน้า แค่นี้สมองก็รับรู้ว่าฉันไม่เสียเวลาไปเปล่าๆ ความสำเร็จเล็กๆแบบนี้จะค่อยๆสะสมกลายเป็นพลังใจในระยะยาว มันคือเชื้อไฟที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนไม่ธรรมดา ดังนั้นอย่าดูถูกดูแคลนนิสัยเล็กๆของคุณ เพราะมันอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ค่ะ เรามาดูวิธีการเขียน To-do List อย่างไรให้ได้ผลกันนะคะ หลายคนค่ะเขียน To-do List แล้วกลับรู้สึกเครียด เพราะรายการที่เขียนเนี่ยดูเหมือนภูเขาเลย มีเป็นสิบข้อ แต่ทำได้จริงแค่สองข้อ สุดท้ายค่ะกลายเป็นลิสต์ที่ตอกย้ำความล้มเหลว นั่นเพราะว่าเราอาจจะเขียนผิดวิธีค่ะ มาดูสี่ขั้นตอนที่ทำให้คนสำเร็จเนี่ยใช้ในการเขียน To-do List ได้ผลแบบจริงๆค่ะ ข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นด้วยงานสำคัญ ไม่ใช่งานเร่งค่ะ คนทั่วไปมักใส่งานที่เสียงดังลงลิสต์นะคะ อย่างเช่น การตอบไลน์ ส่งอีเมล แต่คนสำเร็จเลือกเขียนงานที่พาชีวิตไปข้างหน้า เช่น วางแผนโปรเจกต์ใหม่ เพราะสิ่งที่เราทำในลิสต์ค่ะ ควรเป็นสิ่งที่ใกล้เป้าหมาย ไม่ใช่แค่งานแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สอง เขียนแบบเจาะจง ไม่ใช่คำกว้างๆ เช่น แทนที่จะเขียนว่าทำงานเสนอผู้บริหาร ให้เขียนว่าเรียบเรียงเนื้อหาสไลด์สามหน้าแรก นำเสนอผู้บริหาร เพราะสมองจะสั่งการง่ายกว่าเมื่อรู้ว่าต้องทำอะไรไม่ใช่แค่ทำงานกว้างๆ สาม จำกัดจำนวนรายการในแต่ละวัน อย่าเขียนทุกอย่างที่นึกได้ค่ะ ลองใช้หลักสามงานใหญ่สามงานเล็ก งานใหญ่คือสิ่งสำคัญค่ะ ส่วนงานเล็กคือสิ่งจิปาถะทั่วไป การจำกัดจำนวนค่ะจะช่วยให้เราโฟกัสแล้วก็รู้สึกสำเร็จได้ง่ายขึ้น สี่ เว้นพื้นที่สำหรับความยืดหยุ่น ให้คุณทิ้งเวลาว่างค่ะ ระหว่างงานแต่ละชิ้นเล็กน้อย สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้สมองของคุณได้พัก เพราะชีวิตจริงไม่ได้เป๊ะเสมอไป และความยืดหยุ่นนี้จะช่วยให้ลิสต์ของเราดูไม่กดดันจนเกินไปด้วยค่ะ ห้า เขียนก่อนนอน เพื่อให้สมองเตรียมตัวตั้งแต่หลับ การที่เราเขียน To-do List ก่อนนอนทุกคืนค่ะ มันจะช่วยให้เรารู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่เวลาตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เราจะสามารถเริ่มวันใหม่ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้ฉันจะทำอะไร ซึ่งเป็นเหมือนกับการไม่เตรียมพร้อมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มวัน การเขียน To-do List ค่ะ อาจจะเป็นกระดาษธรรมดาค่ะ แต่ในมือของคนที่มีเป้าหมายมันคือพลังค่ะ คุณไม่ต้องเก่งเหมือน Jack Ma ไม่ต้องมีไอเดียพันล้านเหมือน Elon Musk ก็ได้ค่ะ แต่คุณสามารถเริ่มต้นวางแผนวันละสามอย่าง แล้วก็เดินหน้าอย่างมีทิศทาง เมื่อเราฝึกเขียนนะคะ สมองจะเริ่มเรียนรู้แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ เราจะไม่วุ่นวายไปกับเรื่องเล็กๆ หรือปล่อยให้งานด่วน หรือว่าเป็นงานที่ไม่ได้อยู่ในแผนงานเนี้ย เข้ามากลืนกินงานใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ในวันเดียวค่ะ แต่เขาทำสิ่งเล็กๆ มีความหมายในทุกวันอย่างมีวินัย To-do List เปรียบเสมือนเข็มทิศประจำวันค่ะ ที่พาเราไม่หลงทาง ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ หากคุณอยากที่จะแชร์ไอเดียหรือว่ามีความเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe